สวัสดีครับวันนี้เรามีคำว่าពហិការបាទពហិការคำว่าពហិការนี่ฮะในภาษาไทยแปลว่าอะไรนะครับ โอเควันนี้เราเรียนภาษาเขมรจากข่าวนะครับข่าวที่เราอ่านวันนี้ก็คือเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกากับจีนนะฮะสหรัฐอเมริกาបានប្រកាសអំពីការធ្វើពហិការការធ្វើពហិការបាទពាក្យថាពហិការដែលយើងនឹងរៀនนะฮะ ប្រកាសការធ្វើពហិការអំពីកាលពីដើមសប្តាហ៍នេះដោយលើកឡើងថាការធ្វើដូច្នេះគឺដោយសារតែប្រទេសចិនបាទបានមានប្រព្រឹត្តអំពើរំលោភសិទ្ធិមនុស្សមួយហើយនឹងការប្រព្រឹត្តអ្វីដែលខ្លួនយល់ឃើញថាជាអំពើប្រល័យពូជសាសន៍ប្រឆាំងនឹងជាតិសាសន៍អ៊ុយគ័របាទអ៊ុយគ័រที่ภาษาไทยพูดว่าอุยกัวកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមនៅក្នុងតំបន់សៀនជាងฮะอันนี้ก็เกี่ยวกับ สหรัฐอเมริการ่วมกับพวกฮะร่วมกับประเทศที่พันธมิตรเช่นแคนาดากับออสเตรเลียนะครับ ที่ประกาศจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่ฮะไปร่วมงานโอลิมปิก โอลิมปิกนะครับฤดูหนาวในกรุงปักกิ่ง เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าโน้นนะครับ โดยเนื่องจากว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องละเมิดสิทธิสิทธิมนุษยชนในจีนนะครับที่โดยเฉพาะก็คือการเรื่องทำร้ายและก็ละเมิดสิทธิ ชนกลุ่มน้อยมุสลิมอุยกัวนะครับอุยกูร์ โอเคก็จะมีคำหนึ่งที่สนใจก็คือคำนี้นะครับเราออกเสียงว่า ពហិការภาษาเขมร បញ្ចេញសំឡេងថាពហិការซึ่งความหมายก็ ประมาณนี้นะครับก็แปลว่าคว่ำบาตรหรือก็ทับศัพท์ บอยคอต บอยคอต นี่ซึ่งเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ บอยคอต ก็ศัพท์นี้ถ้าในพจนานุกรมภาษาเขมรก็จะ เป็นคำนามนะครับความหมายก็ประมาณนี้ฮะจะใช้ ก็หมายความว่าเป็นวิธีฮะជាវិធីរបស់រដ្ឋមួយដែលផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងฮะដែលផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងខាង นโยบายเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจอะไรเนี่ยการค้ากับรัฐอื่นนะฮะ การกระทำแบบนั้นก็คือจะเป็นการขู่ให้ประเทศนั้นๆฮะปฏิบัติตามประชัง ដើម្បីប្រឆាំងនឹងអំពើរបស់រដ្ឋនោះ ដើម្បីជាការគៀបសង្កត់อันนี้การគៀបសង្កត់คือกดดันฮะគៀបសង្កត់ อันนี้ก็จะความหมายประมาณนี้ฮะในภาษาเขมรภาษาไทยก็ประมาณนี้ฮะก็ความหมายคล้าย ที่เทียบกันก็ประมาณนี้ฮะออก โอเค ก็แปลว่า สั้นๆก็แปลว่าคว่ำบาตรการคว่ำบาตรหรือก็ บอยคอต คำนี้เป็นหน้าที่ฮะ ตุนตีระบอกปีหน้าที่ของคำก็คือเป็นนามนะครับ เป็นนาม ถ้าเราอยากให้เป็นกริยาศัพท์ก็คือใส่คำว่าทเวอร์ข้างหน้าฮะทเวอร์ข้างหน้านี้ทเวอร์ពហិការបាទធ្វើពហិការโอเค เราออกเสียงว่าពហិការបាទពហិការนะครับ แปลว่าการคว่ำบาตรหรือก็การบอยคอตนะครับ คือเขาไม่ไม่ร่วมหรือก็ไม่แสดงความเห็นด้วยกับประเทศหรือก็กลุ่มองค์กรก็ได้ฮะประเทศนั้นๆ โอเค อันนี้เราเอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับ วี โอ เอ news ดอท คอม ฮะ วี โอ เอ เขมรที่เป็นดาเจียภาษาเขมรบางพาดหัวข่าวว่า เจนบาប្រមានថាប្រទេសបាទប្រទេសដែលធ្វើពហិការការទូតនេះฮะที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ฮะពហិការនេះធ្វើពហិការការទូតមិនចូលរួមកីឡាអូឡាំពិកនៅចិននឹងរងផលវិបាកនឹងរងផលវិបាកประเทศจีนเขาเตือนว่าเขาเตือนประเทศที่ที่ที่ร่วมกันฮะก็เตือนประเทศที่อันนี้โปรเมียนนี่แปลว่าเตือนฮะเตือนประเทศอะไรฮะประเทศที่ที่บอยคอตการทูตนะฮะบอยคอตบอยคอตทางการทูตไม่ร่วมไม่ร่วมกีฬาโอลิมปิกนะฮะที่ที่ประเทศจีนរងផលវិបាករងផលវិបាកនេះจะต้องชดใช้ความผิดฮะต้องชดใช้ความผิดต้องชดใช้หมายถึงว่าต้องชดใช้ถ้าไม่มาก็ต้องชดใช้นะฮะที่ทำผิดแบบนี้อะไรก็เตือนว่าฮะเตือนแบบนั้นนะครับโอเคลองอ่านดูนะครับចិនព្រមានថាប្រទេសដែលធ្វើពហិការការទូតបាទចិនព្រមានថាប្រទេសដែលធ្វើពហិការនេះការទូតធ្វើពហិការការទូតแล้วก็มีคำว่าមិនចូលរួមកីឡាអូឡាំពិកនៅចិននឹងរងផលវិបាកบางทีหลังจากที่ใช้คำว่าពហិការนี่ฮะเราไม่ไม่ไม่ต้องใช้คำว่าមិនตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าบางหนังสือพิมพ์ก็ใช้คำว่าประเทศដែលធ្វើពហិការកីឡាអូឡាំពិកเลยฮะอันนี้ពហិការការทูตពហិការការការទូត แล้วก็มาต่อที่นี่เลยฮะอันนี้ไม่เอาก็ได้កីឡាអូឡ িম্ ពិកមានន័យថាប្រទេសដែលធ្វើពហិការការទូតកីឡាអូឡ িম্ ពិកនៅចិននឹងរងផលវិបាក โอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ก็ความหมายประมาณนี้นะครับก็คือ คว่ำบาตรหรือก็บอยคอตนะฮะจะต้องชดใช้ รองផលវិបាក โอเคลองฝึกอ่านอันนี้ดูนะครับที่กรุงเปกังก็อันนี้ที่กรุงเปกังภาษาเขมรก็ปักภาษาเขมร เปกังภาษาไทยก็ปักกิ่งนะครับปักกิ่งประเทศจีนก็ประเทศจีน រដ្ឋាភិបាលចិនបាទបានព្រមានបានព្រមានព្រមានใครนะฮะព្រមានព្រមានបច្ចឹមប្រទេសបាទព្រមានបច្ចឹមប្រទេសព្រមានបច្ចឹមប្រទេសព្រមានបច្ចឹមប្រទេសមួយចំនួនថាពួកគេនឹងរងផលវិបាករងផលវិបាកនេះก็จะได้รับผลกระทบหรือก็ได้รับสิ่งที่ก่อไว้ฮะสิ่งที่ทำไว้จะได้รับผลกระทบหรือจะต้องชดใช้ความผิดที่ทำไว้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นความผิดที่ไม่ส่งนักการทูตมาที่งานโอลิมปิกเลยเนี่ย สำหรับការធ្វើពហិការការទូតរបស់ពួកគេមិនចូលរួមនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអូឡ িম্ ពិកឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃពីរបាទនៅក្នុងទីក្រុងប៉េកាំងប្រទេសចិននេះបើតាមនេះបើយោងតាមសេចក្តីរាយការណ៍របស់ទីភ្នាក់ងារសារព័ត៌មាន A F P បាទอันนี้ก็ความหมายนะฮะรัฐรัฐบาลจีนนะฮะก็ได้เตือนฮะได้เตือนได้เตือนพวกชาติตะวันตกฮะประจำประเทศอันนี้ออกเสียงว่าประจำประเทศคือชาติตะวันตกหรือก็ประเทศตะวันตกจำนวนหนึ่งว่าปุเกพวกเขาจะต้องชดใช้ฮะต้องชดใช้ความผิดที่ก่อไว้ต้องชดใช้ฮะรองផលวิบากสำหรับการอันนี้สำหรับการធ្វើ สำหรับการบอยคอตหรือการร่วมกันคว่ำบาตรทางการทูตฮะการทูตរបស់ពួកគេមិនไม่ไม่เข้าร่วมหรือก็ไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วมฮะงานมหกรรมนะฮะกีฬาโอลิมปิกนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้านะครับที่ปักกิ่งฮะประเทศจีนโอเคนี้ตามรายงานสำข่าวนะฮะสำนักข่าวของ เอ เอฟ พี โอเค โอเค อันนี้ก็จะมีหัวผาดหัวข้าวอีกของอันนี้ เอส บี เอ็ม นี่ฮะผาดหัวข่าวว่าอเมริกធ្វើពហិការធ្វើពហិការព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអូឡ িম্ ពិករដូវរងាទីក្រុងប៉េកាំងឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃពីរជាផ្លូវការអូខេហើយทีนี้เขาไม่มีใช้คำว่ามึนตามท้ายฮะหลังจากที่ใช้คำว่าពហិការก็เพราะว่าពហិការหมายความว่าไม่เข้าร่วมอยู่เลยฮะไม่เข้าร่วมพฤติการนี่ฮะก็คือធ្វើពហិការก็คือไม่ร่วมไม่ส่งนักการทูตไปร่วมงานนี้นะครับก็อเมริกធ្វើពហិការก็บอยคอตหรือก็คว่ำบาตรงานกีฬาโอลิมปิกนะครับ Winter ฤดูរងាฤดูหนาวปักกิ่งประเทศจีนนะครับปี สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการฮะเจียวផ្លូវការโอเคลองฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแปลดูนะครับคำศัพท์วันนี้ก็คือคำว่าពហិការนะครับแปลได้สองความหมายก็คือคำว่าเออก็คือแปลว่า บอยคอต หรือก็การคว่ำบาตรนะครับโอเค